สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Care พฤกษ์นะครับ รายการที่จะพาคุณเนี่ยไปรู้จักวิธีการดูแลต้นไม้นานาชนิดนะครับ
สวัสดีครับผมออยครับ
สวัสดีครับผมพีทนะครับผมวันนี้เราจะมาพบกันใน EP แรกเลยครับ
โอ้ EP แรกเลย
เป็นไงบ้างครับคุณออยมาพบกันใน EP แรกวันนี้
รู้สึก
ผมพิธีกร
ดีครับแล้ววันนี้คุณพีทจะนำเสนอต้นไม้อะไรใน EP นี้ของเราครับ
เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเขานิยมปลูกต้นไม้สวยงามมานะครับ วันนี้เนี่ย EP แรกของเราเลยเนี่ยก็จะมาแนะนำต้นไม้นะครับผมราคาเบาๆไม่แพงมากนั่นก็คือต้นพลูด่างนั่นเองครับ
ผิดคาดผมแล้วเนี่ยผมตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นพวกต้นฉลุที่เขากำลังฮิตๆอยู่นะครับแม่ผิดคาดนะเนี่ย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับผมถ้าต้นฉลุเนี่ยซื้อมารีวิวในยุคแบบนี้เนี่ยก็คงจะหมดเงินกินข้าวกันพอดีนะครับคุณออยเพราะมันแพงมากๆเลยครับราคา
แล้วอยู่ในยุคไหนแล้วครับ
ก็ยุ อ่ะกลับเข้ามาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับคุณออยเนี่ยรู้จักต้นพลูด่างไหมครับ
ครับ ก็พอรู้จักผ่านๆหูบ้างนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเริ่มแนะนำต้นพลูด่างก่อนเลยครับผม
อืม
คือต้นพลูด่างเนี่ยจะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ชื่อว่า Epipremnum aureum นะครับผม
ฮะ M อะไรนะ M อะไรนะครับคุณ
เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ Epipremnum aureum นะครับผม
เออ <laughs>
ครับ
สุดยอดมากเลยคุณ
อ่ะใช่ไหม
ทำการบ้านมาดีนะเนี่ย
พอแล้วกลับเข้าชวนออกนอกเรื่องแล้วนะครับผม
ได้ครับคุณพี
ต้นพลูด่างเนี่ยหลายๆคนนะครับก็คงจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างใช่ไหมครับเพราะว่าต้นพลูด่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ครับสมัยนี้เขานิยมปลูกกันนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงดูง่าย แล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆนะครับแถมสามารถเลี้ยงในน้ำแล้วก็ในดินได้ด้วยครับแต่ถ้าเราเลี้ยงในน้ำเนี่ยจะโตช้ากว่าเลี้ยงในดินนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากนะครับผมรดน้ำ
อืม
2-3 วันครั้งก็เพียงพอนะครับใครเลี้ยงและตายเนี่ยถือว่าสุดมากๆเลยนะครับใช่ไหมครับคุณออย
นี่คุณกำลังจะหมายถึงผมนะครับคุณพีท
ใช่แล้วคุณออยอย่างคุณออยเนี่ยเลี้ยงอะไรก็ตายครับ
แหมคุณพีทก็ว่าไป
<laughs> แต่ว่าถึงจะบอกว่าเลี้ยงง่ายเนี่ยแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับต้นพลูด่างเนี่ยก็เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราควรเลี้ยงในที่ร่มนะครับมีแสงแดดพอดีพอดีนะครับครับผมแล้วเราก็พูดถึงพลูด่างกันมามากแล้วงั้นเราจะพาไปชมภาพเลยนะครับไปกันเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับสวยมากเลยแล้วต้องใช้พวกใส่ปุ๋ยอะไรบ้างไหมครับคุณพีท
พวกปุ๋ยเหรอครับส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้พวกแกลบพวกขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้ผสมกับดินเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วครับคุณออยแต่ถ้าอยากให้ใบสวยเนี่ยผมแนะนำนี่เลยครับผม
อืม อืม
ฮิวมิกตาเกษตรสู้นะครับช่วยให้ดินอุ้มน้ำระบายอากาศได้ดีแล้วก็แถมช่วยให้ใบเนี่ยเขียวสวยงามอีกด้วยครับ
คุณจะขายก็ตรงๆอย่างนี้แหละครับผมคุณพีท
ใช่ครับก็ขายกันแบบนี้แหละครับคุณออยงั้นคุณออยขายต่อนะครับ
ขอมาจัดให้ครับผมสารสภาพดินฮิวมิก50 กิโลกรัมอยู่ที่ราคา490 บาทและขนาดใหญ่จุกๆอยู่ที่ขนาด1ตันอยู่ที่ราคา 10,000 บาทและนอกจากนี้นะครับผมยังมีแบบเกล็ดนะครับผม1กิโลกรัม590 บาทและแบบผง200 กรัม199 บาทครับผมสามารถเลือกซื้อได้บนเว็บไซต์ได้เลยขึ้นมา
ครับผม แหมถ้าจะขายกันขนาดนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็พอแล้วไหมครับคุณออย
โอ้ยพอได้แล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมวันนี้เราก็ขอตัวลากันแค่นี้นะครับผมพบกัน EP หน้านะครับ ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้